กรุ๊ปออฟทเวนตี้ หรือ จี ยี่สิบ
ที่มาของการจัดตั้ง
จี ยี่สิบ เกิดขึ้นจากการประชุมสุดยอดของกลุ่ม จี เจ็ด ที่นครโคโลญ ประเทศเยอรมนี ในเดือนมิถุนายน ค ศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีการเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคม ค ศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในกรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี จี ยี่สิบ มิได้มีสำนักเลขาธิการที่มีพนักงานดำเนินการเป็นการถาวรเหมือนองค์กรระหว่างประเทศอื่น ๆ อาทิ ดับเบิลยู ที โอ ไอ เอ็ม เอฟ ยู เอ็น โดยประธานที่ประชุมจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกปีในระหว่างประเทศสมาชิก โดยจะมีการเลือกจากกลุ่มประเทศในแต่ละภูมิภาคที่แตกต่างกันออกไป
จี ยี่สิบ ย่อมาจาก Group of Twenty หรือกลุ่ม ยี่สิบ ประกอบด้วย สิบเก้า ประเทศและสหภาพยุโรป ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของโลก กลุ่มประเทศ จี ยี่สิบ มาประชุมกันเพื่อถกประเด็นเศรษฐกิจการเงินต่างๆของโลก กลุ่ม จี ยี่สิบ แตกออกมาจากกลุ่ม จี เจ็ด เพราะผู้จัดการประชุมต้องการให้หลายประเทศมีส่วนร่วมมากขึ้น สมาชิก จี ยี่สิบ เป็นตัวแทนของทุกทวีปทั่วโลกที่มีผู้คนอาศัยอยู่ คิดเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจโลก สองในสามของประชากรโลก และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการค้าระหว่างประเทศทั้งหมด จี ยี่สิบ เริ่มต้นจากการรวมตัวกันของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ว่าการธนาคารกลาง ซึ่งพวกเขายังคงจัดประชุมกลุ่มย่อยกัน แต่หลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกในปี สองห้าห้าหนึ่ง ผู้นำแต่ละประเทศได้เข้าร่วมประชุม จี ยี่สิบ ที่จัดขึ้นทุกปี การประชุมแต่ละครั้งจะวางกรอบหลักไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ เช่น การสร้างความกินดีอยู่ดี หรือประชากรสูงวัยที่เพิ่มมากขึ้น
วัตถุประสงค์หลักของการจัดตั้ง หนึ่ง ประสานความร่วมมือในระดับมหภาคที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจของโลก การกระตุ้นความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สอง ปฏิรูปและปรับปรุงระบบการเงิน สาม ปฏิรูปสถาบันการเงินระหว่างประเทศ ได้แก่ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ธนาคารโลก และเวทีต่างๆ
สมาชิกของ จี ยี่สิบ ประกอบด้วยผู้แทนสหภาพยุโรปและอีก สิบเก้า ประเทศ ได้แก่ ประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ แปด ประเทศ ได้แก่ สหราชอาณาจักร แคนาดา ฝรั่งเศส อิตาลี ญี่ปุ่น เยอรมนี สหรัฐอเมริกา และออสเตรเลีย และประเทศกำลังพัฒนาขนาดใหญ่ สิบเอ็ด ประเทศ ได้แก่ อาร์เจนตินา บราซิล จีน อินเดีย อินโดนีเซีย เม็กซิโก รัสเซีย ซาอุดีอาระเบีย แอฟริกาใต้ เกาหลีใต้ และตุรกี ทั้งนี้ขนาดเศรษฐกิจของสมาชิก จี ยี่สิบ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ของเศรษฐกิจโลก และมีจำนวนประชากรรวมกันประมาณ สองในสามของโลก
ประเด็นสำคัญและความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นของการประชุมหรือการดำเนินการที่เป็นข่าวสารขององค์กรดังกล่าว สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าผู้นำประเทศระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่ทั้ง ยี่สิบ หรือกลุ่ม จี ยี่สิบ เห็นชอบข้อตกลงประวัติศาสตร์ ซึ่งจะเก็บภาษีกำไรของธุรกิจขนาดใหญ่เป็นจำนวนอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากเกิดความกังวลมาอย่างยาวนานว่าบริษัทข้ามชาติต่างๆจะหาทางโยกย้ายผลกำไรของตัวเองไปยังประเทศหรือดินแดนที่มีกฎหมายเก็บภาษีต่ำ ข้อตกลงภาษีดังกล่าวเสนอโดยสหรัฐก่อนจะได้รับความเห็นชอบจากผู้นำชาติ จี ยี่สิบ ทุกคน ในการประชุมที่กรุงโรมและคาดว่าจะมีการรับรองข้อตกลงในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ โดยมันจะมีผลต่อบริษัทที่มียอดขายทั่วโลกมากกว่า สองหมื่น ล้านยูโร และมีอัตรากำไรมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
นางเจเน็ต เยลเลน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐกล่าวว่า ข้อตกลงประวัติศาสตร์นี้คือช่วงเวลาสำคัญสำหรับเศรษฐกิจโลก และจะหยุดความเสียหายถึงรากฐานของการเก็บภาษีนิติบุคคล เธอบอกอีกว่าธุรกิจสหรัฐและแรงงานจะได้รับประโยชน์จากข้อตกลงนี้ แม้ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ของสหรัฐหลายแห่งจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นก็ตาม
สหรัฐและอินโดนีเซียประกาศเรียกร้องในวันนี้ให้มีการเปิดการประชุมเพื่อเตรียมรับมือกับโรคระบาดในอนาคต โดยขอให้ประเทศสมาชิกในกลุ่ม จี ยี่สิบ ใช้โอกาสจากการประชุมในเดือนนี้ เพื่อวางแผนสร้างระบบการรับมือระดับนานาชาติ นางเจเน็ต เยเลน รัฐมนตรีคลังสหรัฐ และนางศรีมุญญานี อินทราวาตี รัฐมนตรีกระทรวงการคลังอินโดนีเซีย ออกแถลงการณ์ร่วมโดยระบุว่าการประชุมของรัฐมนตรีสาธารณสุขและรัฐมนตรีคลังที่จะจัดขึ้นในการประชุมสุดยอดกลุ่ม จี ยี่สิบ ที่กรุงโรม คือโอกาสทางการเมืองที่จะลงมือป้องกันไม่ให้เชื้อโรคในอนาคตกลายเป็นโรคระบาดที่แพร่กระจายไปทั่วโลก แถลงการณ์ร่วมดังกล่าวระบุว่าโควิด สิบเก้า เผยให้เห็นว่าประเทศต่างๆไม่พร้อมรับมือกับสถานการณ์นี้ และมีความร่วมมือระหว่างประเทศในวงจำกัด ดังนั้นกลไกระดับโลกในการตรวจจับป้องกันและแบ่งปันข้อมูลจึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการสนับสนุนการทำงานขององค์การอนามัยโลก